สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม ไปยังพ่อใหญ่มื้อนี่ อืม ไปซื้อกับข้าวครับ
Was?
ไปซื้อกับข้าวครับ
ครับครับ
ไปซื้อ ไปซื้อ
ไปซื้อ
กับข้าว
ไปซื้อกับข้าว
ครับผม
ครับผม
เอ้ยพากันไปซื้อกับข้าวค่ะพี่น้อง ไปซื้อกับข้าวจ้าพี่น้องชมวิว ข้างทางจ้า โอ้สองข้างทางนะคะทุกคน อากาศอึมครึมจ้าพี่น้อง อากาศคือฝนสิตกนี่ละจ้า มืดอึกคืออยู่พุ่นน่ะ เนี่ย อากาศอึมครึม อากาศหน้าหนาวของเยอรมนี เยอรมันจ้า โอ้ sieht aus เยอรมนี เยอรมนี อากาศอึมครึมคือฝนสิตกจ้าทุกคน สองเฒ่าพากันไปซื้อกับข้าวจ้าพี่น้อง อืม อากาศหน้าหนาวกะสิประมาณนี้จ้าพี่น้องกะเป็นอึมครึมแบบนี้ล่ะจ้าฝนรินแหน่ มื้อนี้หิมะบ่ลงจ้าทรงสิเป็นฝนตก ต้นไม้ก็จะมีแต่กลางแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นแบบนี้ล่ะ อากาศมันบรรยากาศหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศหน้าหนาวจ้าทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ อู้ฝน ฝนจะมาแล้ว